No, that means I'll have to leave.
เอาละครับสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับ GOS Next ครับผม อยู่กับเกม Survive the Night นะครับผม อยู่ในแพลตฟอร์มของ Roblox นะครับผม วันนี้มีคนเล่นด้วยกันนะครับผมสองคนเหมือนเดิมนะครับผม ไม่เหมือนเดิมหรอก มีคุณเต้กับคุณปาล์มนะครับผม ขอเสียงหน่อยครับ
สวัสดีสวัสดี
เสียง <laughs>
เกมนี้มาเล่นยังไงเล่นไม่เป็นเลยเนี่ยสอนหน่อยนี่
อยู่มันนุ
เอ้า
หยอกหยอก
อยู่ ยังไงนี่
เออ
เออแล้วอยู่ไหนอะ
เราปิดประตูไปโยกเข้ามาในห้องที่เราเคยเข้ากันอะไอห้องน้ำอะไรคือจุด
เฮ้ยอะไรอะ เออ บิลไซเฟอร์
เดียวไป
เฮ้ยหลอดไฟ
อ๋อ
อ๋อว่าอยู่ทำไมไม่มีเสียงเปิดลำโพงนี่เอง
ไปไหนจ๊ะเอ้ย
ใครเป็นฆาตกร
ไปไหนจ้าไอ้หนุ่ม
ย
เป็นฆาตกร
ีด เจอนี่อีกแล้วอันคืออะไรนี่
ไปไหนจ้าหนุ่มน้อย ไปไหนจ้า
ทางนี้ก็ส่งเสียงให้ฆาตกรมา
How to play
ไปไหนจ้าหนุ่มน้อย
อะไรอ่ะอ่ะอ่ะจริงด้วย
อยู่เป็นฆาตกรเหรอ Ggino
ไม่ใช่
ยิงปืนอัดหน้า
ตัวอะไรไม่รู้อ่ะกูเจอ Lady Vampire อ่ะใน Resident Evil ใน Resident Evil 3อ่ะเอ้ยไม่ใช่ Resident Evil 3นี่ Resident ที่อะไรวะกูลืม
ฮะ
อยู่ไหนจ๊ะ
เล่นไม่เป็นเล่นเอ้าทำไมผมหัวโล้นอ่ะ
ไม่บอก เอาคุณ Ggino ใบให้นิดนึงก็ได้ อยู่ในที่สกปรก ที่มันมีชักโครก
เออ
หาคนไม่
ทำไมผม
แล้วผมก็จะทำการ
เจอเลย
หัวโล้นล่ะ เออ open
ฮ่าฮ่าจะไปไหนเจ้าหนุ่มน้อย
ใครโดนใครโดน
ผมตาย
แตกหนึ่งแตกหนึ่งสวยพี่สวย
ใครโดนคารวะ ใครโดนคารวะใส่
เออผมเจอ ผมเจอ Lady Vampire อ่ะ
จาก Resident Evil
เออเออใช่ใช่ไม่รู้ภาคอะไรลืมละไม่ได้ติดตามดูนานมาก
ใครเป็นฆาตกรผมไม่รู้
ไปเลยอี
ได้ยินเสียงหลอดไฟแถวนี้
ไปเลยอีธานอีธานระวัง
ใครเป็นฆาตกรใครเป็นฆาตกรไม่รู้
เสียงอะไรอ่ะ
มีคนไอมีคนส่งเสียงรบกวนผม
ไป
อ๋อ ระเบิดลูกใหญ่ เกมนี้มันใช้เสียงในการเล่นเหรอเอ๊ะ
นิดนึงอ่ะ
เกมนี้มันใช้เสียงในการเล่นเกมปะ
นิดนึงอ่ะ
เอาใช้อยู่นิดนึง มันเอาไว้ฟังฆาตกรด้วย
งั้น
อยู่ไหนอ่ะ
เอาเลย
อยู่ชั้นไหนก็ได้ที่มัน ปลอดภัยปลอดภัย
เฮ้ยบอกหน่อยก็ได้ที่เกมนี้มันเล่นยังไงนี่
เล่น
เล่นไม่เป็น เสียงอะไร How to play this game
โอ้ยอยู่ชั้น3กันเหรอ
ไอ้เหี้ยมันมองเห็นแล้วกันมันมองเห็นกูแล้ว
โอ้ย Lady Vampire
เอาละ
Lady Vampire มันก็เหมือนนะโมเดลมันเหมือนมากเลยโดยเฉพาะเล็บอีกข้างเล็บมือขวา
อยู่ไหนวะ
โอ้
อยู่ไหนก็ได้ครับอยู่ไหนก็ได้ครับโตแล้ว
sexual harass
อยู่ไหนได้ไหมยอมแพ้ได้ไหม
อยู่มันมีเสียงคนทำเฮ้บอย
เอ้
sexual harass
ยบอย ยอมแพ้ได้ไหมมีสิทธิ์ยอมแพ้ไหม
ไม่มีนะเกมเนี่ย
ยังแล้วยัง
โดนคนดูด่า
เจ้ามึงอย่ายอม สู่ข้างหน้าเพื่อชัยชนะของพวกเรา
โดนคนด่าตายเนี่ย
ฮะ
ฮะ เสียงกระตุกอะคุณโย
โดนคนด่าตายแน่แม่ง ได้อะไรของกูเนี่ย
กูตกใจหมด
ไม่ได้แล้วได้ไหม
เปิดประตูห้องเต็มไปหมดแล้ววะ
เออเกมอะไร ช่วยบอกหน่อยดิเกมมัน ช่วยบอกหน่อยดิมันเกมมันเล่นยังไง
มันเอาตัวรอดจากผีอ่ะ
เล่นไม่เป็น
ก็ให้เอาชีวิตรอดถึง6
มัน
โมงเช้าโอ้
แล้วอุปกรณ์อ่ะอุปกรณ์มันมีไหมอ่ะ
มีของคุณมันเป็นเหมือนแบบที่ตรวจจับว่าผีอยู่ใกล้หรือไม่ใกล้
เอาไม่เป็นนะโทษ
ผมฆ่าปาล์มได้ผมฆ่าปาล์มได้คนเดียวเอง
เนี่ยผมตายไปแล้ว
โอ้มันอยู่ชั้น3 กันหมดเลย
โอ้ยเฮียนี่
เขาจะไปทันวะกูอยู่ชั้น1เนี่ย
ไอ้นั่นนวมปะเอา 6 โมงเช้า
โอ้ไม่เล่นละ ตายดีกว่า พวกเราแฮกอะทุกคนผมจะตัดอันนี้ผมจะตัดอันนี้ทิ้งผมกากเกิน
ได้ยิน เอ้บอย
ว่าตาย
เออเอา เขาบิดกรูส
เป็นไงบ้างกับการเล่นแพ้
รู้สึกดี
ดาว
ไม่ได้แพ้มานาน
โอ้กูตายอ่ะผมไม่รู้
พอไปเลย
มีกับเพื่อนรอด
แฮกกันไงพวกคุณอ่ะ
เออสนุก
เยี่ยมโอย
เดี๋ยวผมตาที่2ของวันนะครับผมเริ่มกันเลย อันนี้ก็ตัด
คุณยิ่งต้องเปิดเกมมาคุณก็เป็น เลยเหรอ แต่โทษทีของคุณโน่
โอ้ โอ้
เกมสองเนี่ยใครเป็นก็ไม่รู้
โอ้ ไอเต้เป็น
มันคืออะไรอ่ะที่อยู่หน้าผมอ่ะ
ไอเต้เป็นมาเป็นลิลิกเก็บแล้วได้ตังค์
ลองบอกคุณ Ggino ดิถ้าเกิดผมเป็นในความชิบหายมันเกิด
ไอเต้เป็นระวัง
แรม มีไฟใช่ป่ะ เฮ้ยโอ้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 สว่าง ปิดก่อน
เราควรแอบไว้ เราควรแอบ เพราะนี่ Blood Moon เราไม่มีอุปกรณ์ในการป้องกันตัว โอเคครับทุก
เฮ้ยผม
ลน
คนนี่คือ Blood Moon นะครับผมใครที่ยังไม่เคยเล่นเกมนี้ Blood Moon ก็พระจันทร์สีเลือดนะครับผม เราจะไม่มีอุปกรณ์อะไรเลยนะครับผมแล้วเราต้องอยู่นานกว่าเดิมนะครับผม
ผมเคยเจอพยานสีเลือดในชีวิตจริงด้วยแต่ว่ามันเป็นเรื่องจริงนะความเชื่อมันเป็นเรื่องจริงแหละ ผมเคยลองอยู่ครั้งหนึ่งก็คือเขามันแบบอันนี้จะเล่าเรื่องหน่อยนะคือตอนที่ผมตอนเด็กๆอ่ะมันจะ
อ่าฮะ
มีพระจันทร์สีเลือดขึ้นมาหลายนานทีจะเกิดขึ้นอ่ะแล้ว พ่อ เพื่อนของผมอ่ะ พ่อของผมแล้วพ่อผมมีเพื่อนอ่ะเข้าใจนะเออแล้วมันแต่พ่อเพื่อนของผมบอกว่าถ้าเอาไม้ไปตีต้นไม้อ่ะแล้วขอพรอ่ะ
อือฮึ
ขอพรให้ลูกดกอ่ะมันจะเป็นจริงเว้ยผมก็ลองดู เออแล้วมันเป็นจริงซะด้วยดิมันแบบมะเฟืองบ้านผมว่าออกลูกแบบเต็มไปหมดเลยอ่ะเต็มบ้านเลยอ่ะ
เหรอ
เออ มันเป็นเรื่องจริงนะคุณมีใครเชื่อผมบ้างไหมอันนี้ผมไม่ได้โกหกนะ
ว้าว อันนี้ก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะ ชนเฉย
อ๋อผม
วิจารณญาณในการรับชมนะครับท่านผู้ชม
ออกเสียงยากชะมัดเลยไอ้
คน
ใช่ใช่ใช่
พยานนะ อ๋อผมอาจจะอธิบายไม่เป็นอธิบายไม่รู้เรื่องเลย
ลน นี่ไงโง่
งั้น ผมแอบแป๊บนึงผมแอบก่อนผมแอบก่อน
ฮึบหายตัว ปิดไฟ เฮ้ยทำไมจ้าจังเลยโอ้โอ้โอ้แสบตา เฮ้ยระบบเกมนี้ดีเว้ยเล่น first person ได้สบายดี เดี๋ยว4 ชั่วโมงในเกมนี้มันเท่าไหร่เนี่ย1 ชั่วโมงเท่ากับ
1 นาทีมั้ง ตอนนี้ผมห้ามใช้
เขารีบูฟแล้วมั้ง มาจะไม่รู้เรื่องมาก
อ๋อลืมไป
เย็ด เย็ดมึงสวยว่ะ
ท่านผู้ชม
<laughs> เสียงแบบนี้แน่นอนเลยว่าตายแล้ว
You die
แน่นอน
มีรู้ทุกอย่าง ไอ้เหี้ยละ
เออ
ไอ้เด็ก
I love map นี้
love เลยเหรอ
เออก็มันไม่มีอะไรจะเล่นแล้ว map ที่ผมเล่นประจำก็
เห ลือคุณสองคนนะเหลือสองคนนะรู้ตัวเปล่า
ผมก็เบื่อแล้ว เดินไปมั่วมากทำไมจอผมเบลอร์เกิดอะไรขึ้นอ่ะ
มี ตัวละครมีผีอยู่ใกล้คุณไงล่ะ
เอ้ย อะไรอ่ะ เอ้า
เสร็จกู
เอามี jump scare ด้วยเหรอเกมนี้มี jump scare ด้วยเหรอ
ไม่รู้
มันเป็น jump scare ฉากไป
ตกใจหมดเลย ตาที่แล้วที่ไม่ตกใจ
ลน
ที่ตาที่แล้วไม่ตกใจ งงเกมอยู่
มีแค่คนมีไม่เหลือใครไม่แต่คนเดียว
Wait a minute.
ไอเต้มันทำเสียงอะ
พี่เต้พี่เต้พี่เต้
ทำไม ไม่ทำไมนี่บอกหน่อยว่าอยู่ตรงไหน
อยู่ชั้นสอง
อ๋อ มัน
เนี่ยอ๋อ
อะ
มันอยู่บนหลังคาครับ
มันแอบ
อยู่บนหลังคาแล้วทำไมผมหาไม่เจอ
ไอตคุณจำห้องที่คุณตีกล่องได้ไหมนั่นแหละ นั่นแหละห้องนั้นแหละมันอยู่ข้างบนหลังคา
เอาห้องนั้นเหรอ
เออ
เออ
มันอยู่บนหลังคาห้องนั้นอะ
ใน ตู้ล็อกเกอร์เหรอ
ไม่ไม่มันอยู่ข้างบนห้องนั้นอะอยู่ข้างบนห้องนั้นอะ อยู่บนหลังคา
อ๋อ อ๋อ
<laughs>
โน่ตัดไหม
ไอ้
โอเคครับผม ตาที่สามของมันครับผม Let's go
คุณชอบอะไรที่สุดอะ
โอเคแล้วคอมโหมด turn on โอเคครับผมวันนี้ตอนนี้ตาที่
เสียงมันเป็นเสียง
ถ้าเกิดคุณ
สามแล้วผม
ถ้าเกิดคุณโว้ทุยถ้าเกิดคุณ Ggino วางกับดักปุ๊บเนี่ย แล้วทีเนี้ยฆาตกรมันหายหยุดจับแล้วเนี่ย แล้วยิงปืนซ้ำต่อ
แอบห้องนี้กันดีกว่า
ทำไมดีไซน์แบบนี้มันสวยจังเลยวะ ชื่อขอชื่นชมเลยขอชื่นชมจากใจ
ปามปาม ปามปาม แอบห้องนี้
อะไรอะไรอะไร
แอบห้องนี้แอบห้องนี้
อะไรนี่
แอบห้องนี้
ห้องนี้เหรอ
วางกับดักไหม
วางละ
เออ
แบบ
แอบในตู้เหรอ
เออจีโน่กับเต้ เดี๋ยวทำไมตู้หายอ่ะ เอ้า
อยู่นี่ไง
เอ้า อ๋อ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 
แต่ตรงนี้ดีกว่า แอบตรงนี้ดีกว่า
เมลไม่โหลด
โอเคครับท่านผู้ชม
พอดีโมเดล
เราได้มีแผนการว่าเราจะแอบในนี้กันยาวๆนะครับผม
เออ Ggino คุณชอบ Ggino กับเต้คุณชอบเสียงอะไรมากที่สุดอ่ะอยากรู้
ผมชอบเสียงนี้
อ๋อแล้ว
น้องผมตัวผม
เออส่วนผมอาจจะแบบแปลกกว่าทุกคนหน่อยนะเพราะว่าคือผมเป็นคนที่ชอบ ใช่ผมชอบเสียงกระสุนปืนมากเลย เสียงแบบเสียงยิงปืนแบบมันลั่นหูผมชอบอ่ะผมชอบที่ผมชอบได้ผมดูการ์ตูนไนท์เนต
เหลืองปิดเครื่องก่อนปิดเครื่องก่อน สีเหลืองอะ
ปิดไงอ่ะ
ปิดเครื่องก่อน
สีเหลืองอะปิดเครื่องก่อน
ปิดยังไงอ่ะ ไหน
ไอตรง ลูกคนอ่ะ
อ๋อโอเคกด
ไอ้ตรงที่คุณกดไปอะปะโถเอ้ยไอ้หน้า
E
พี่บอยมาแล้วท่านผู้ชมครับตอนนี้เขามาแล้วครับผมอ้าว
หมี
แล้วก็เดินผ่านไปแล้ว
เห็นไหม
What happened แล้วเครื่องที่ผมใช้มันคืออะไรอ่ะ
มันเป็นเครื่องแบบว่าผีอยู่ใกล้เราไหม
เอาไปเครื่องตรวจจับฆาตกรมันเป็นเครื่องตรวจจับฆาตกร
ใช่จิบไปแล้ว
อย่างนี้เหรอ อย่างนี้ใช่ไหมอย่างนี้ใช่ไหมอย่างนี้ใช่ไหม
ปิดสิเดี๋ยวมันอยู่ใกล้มาก
เออ เฮ้ย โอ้โอ้โน
เออ เออเออเออ เออ เออ โอ้
แล้วเองเล่เลย
ลุงพ่อหมี ลุงพ่อหมี
พี่โดตายก่อน เฮ้ย
ไอ้กูบอก
ผมรอดผมรอดผมรอดเอ้ยมันเปิดประตูมันเปิดประตูเอ้ยมันพังตู้มันพังตู้
ปิด ก่อน
เออ
จะแหกปากอะไรวะ
ปล่อยปล่อยเออ โอ้ยพังตู้เข้ามานึกว่ามันไม่รู้ เออ แม่งเอ้ย
โอเคครับ
ใช่มันไม่รู้มากเลยอะ
เอา ชนะแล้วเหรอทำไมมันเก่งยังอ่ะ
เราแพ้ เราแพ้เราแพ้
ไม่หมายถึงมันอะชนะเหรอทำไมมันเก่งจังเลย
มันแพ้โอเคครับผม
ฮัลโหล
ตาที่สี่ของวันครับผม
ผมเห็นแล้ว โอ้
Let's go
ใครเป็นฆาตกร
โอเคครับ
ฮัลโหล Ggino ดานใหม่
โอ้ได้มาวะ
เอ้ย จัดใหม่ว่ะสุดยอดเลย
Ggino
หืม
เมื่อคุณคิดออกเมื่อคุณคิดออก เมื่อไอ้เหี้ยเผลอยิง Ggino เมื่อคุณคิดออก
ระหว่าง
Ggino เมื่อคุณคิดออกจะเป็นอย่างนี้เว้ย Ggino คุณดูเนี่ยเอา
ตีน ตีน
เนี่ย Ggino เมื่อคุณคิดออกคุณจะเป็นอย่างนี้
ตีน
เออ เออ
<laughs>
เมื่อคิดไม่ออก
เกมนี้มันมีอะไรให้เล่นเยอะเลยวะอย่างเช่นแบบเนี้ย
ไปแอบตรงแอบตรงไหนดี
เฮ้ยผีมาผีมาผีมา
เข้าไปนี้คุณปาม
ไม่
อ้าวแยกห้องเหรอ
ถ้าผมตายรู้ไว้ด้วยว่ามันมาแล้ว
ผมก็จะแอบเหมือนคุณเลยแหละ
ไม่ ผมจะดูผ่านทางหน้าต่าง
ถ้าพวกคุณตายแสดงว่าผมรอดคนเดียว ผมคิดว่านะถ้าเราแยกห้องกันฆาตกรมันจะไปแค่ห้องเดียวเลย
โอ้อยู่ได้นี้กันทุกคนเลย
อันนี้คือสถานการณ์จริงก็คือเมื่อคุณคิดออก
มี อ่า ค้างเออบัก
เฮ้ยฆาตกรมา แกขึ้น
เออ หัวมาดูดิ
แล้วเพื่อนเราติดแล้วดูเพื่อนเราสิอ้าว
ไปดู เฮ้ยเพื่อนเรามีนี่เพื่อนเรามีโล่
แค่รู้เอามาทำอะไรไม่รู้ ชนหน้าผีให้ผีสตันตาย
เออ ทำยังไงอ่ะเอาโอเคหายบักละเมื่อกี้หัวทะลุกำแพง
ฮะ
เชื่อผมฆาตกรมันรู้
เออผียังไม่มาผียังไม่มาผีอยู่
ใคร ใครมันพูดใครมันพูด Among Us
Wait a minute. Hey, hey, what happened? Wait a minute.
เชื่อผมฆาตกรไม่สามารถฟันผมได้ แล้วผมก็ไม่สามารถออกได้โอเคออกได้แล้ว
ฮัลโหล
ไอ้ห่าละ
สวัสดี ไปแล้วไปแล้วไปแล้วเออเปิดผมบอกไป เฮ้ย
สัญญาณยังสีเขียว
เออยังปลอดภัยเดี๋ยวผมเป็นตัวโดนใครมาพูดอมงกุสวะ You have a
Who you been
โอ้
อะไรอ่ะ
เฮ้ยโน่อยู่ไหน
เราโดน ตอนนี้เราโดนตรวจจับแล้วตอนนี้มันรู้แล้วเราอยู่ไหน
อ่ะ ผมควรปิดเครื่องสัญญาณ
เฮ้ยมันก็ เฮ้ยมันกำลังมามันกำลังมามันกำลังมา
เอ้ยรอดผมออกมาจากบ้าน เอ้ยมันไม่รอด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 
เกิดอะไรขึ้น
เฮ้ยผมหายตัวเอ้ามันเห็นนี่หว่า ไอ้ตัวใหม่ปะเนี่ยตัวใหม่อะเอาตัวใหม่
มาแล้วมันมาแล้วเต้มันมาเร็วมันมาเร็ว
หนี
ตายแรกเลย เออมันอยู่ด้านซ้ายของบ้านอ่ะมันอยู่ด้านซ้ายของบ้านที่คุณเนี่ยที่คุณอยู่อ่ะ
โอ้ my god run
โยวางกับดักไว้อย่างนึง
วางไม่ได้
ปิด
อ้าว
ประตูปิดประตู เหมือน Phasmophobia เลยเอ้ยเอ้ยร่างเอ้ยตัวอะไรเนี่ยมันร่างตัวใหม่อ่ะ เห็นในหน้าโฆษณาเกมเป็นตัวใหม่ใช่ไหม
เอ้เฮ้บอย
เอ๊ะเอ๊ะ What the fuck ให้เปิดประตู
เออเพื่อนทำอะไรเพื่อน
ทำไมมันที่ มีสี่ตาด้วย
โอเค เราไปดูมันกัน
อย่าอย่าอย่าดิ
นี่ตอนนี้มันอยู่ไหนล่ะ โอ้ my ก็อยู่หน้าบ้าน
เออ ผมพูด
พูดเลยพูดเลย
แค่นั้นแหละ กดเวลาของฉัน เฮ้ยปั๊มน้ำมัน
พี่โน่อยู่ไหน
ไม่บอก
เออเกมนี้มีปืนปะ
มีเต้ถืออยู่
ไม่
ยิง ยิงยิงลองยิงไปที่ปั๊มน้ำมันดิ
โอ้ยเหี้ยมันเอาไว้ยิงฆาตกร
แล้วก่อนพวก
อ้าวถ้ายิง ไม่สมจริงเลยเกมกาก
<laughs> ใช่เกมกัน
อย่างน้อยก็ดีกว่ามึงอะ
เออ
เล่น
เปิดมือเปิดมือเร็วเปิดมือเร็วเปิดมือเร็ว
Jesus Christ
รอดแล้วรอดรอด
ตายแล้วยัง
yes yes รอดรอดรอดจะ
Yes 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 yes
ปิ๊บ
เออมีเพื่อนเข้ามาเพื่อนมันเข้ามาทำไม
โอเครอดแล้วรอดแล้วรอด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 มามา
เฮ้ยมันมาเต้เต้เตรียมยิง แอบเฮ้ยแอบแอบแอบ ไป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 
ไป
ไปแล้ว
กัน
อ้า จิโร่จิโร่ตาย
ตายกี่รอบเมื่อกี้
เออ
จะได้
เอามากุด
ผมตายกี่ล้านรอบแล้วครับ
ไม่รู้ครับ
เฮ้ยเพื่อนเรามีโล่อะเฮ้ยโล่กันได้โล่มันกันได้
หนี
แต่กันไม่ได้มัน
โอ้ไม่นะเพื่อน
และฝั่งผม
เออตายหมดเลย
เอ้ยเต้ยังรอดเพื่อนก็อ่ะ
มันมีลูกสอง
แล้วผมตาย
แล้ว
เลินชนะ
โอเคครับท่านผู้ชมขอจบเพียงเท่านี้นะครับผม
ผมตาย
ยัง
นะ
ขอสรุปนะครับผมตายสี่รอบ แพ้สี่รอบ
เมื่อไหร่ผมจะหยุด ผมตายทุกตาเลยแหละ
ใช่ ยูตายทุกตา
ปิดคลิป ปิดคลิปเลยไหม
เป็นการโชว์ เป็นการโชว์
คุณจะเป็นคลิปเหรอ
ปิดคลิปเลยไหม สำหรับวันนี้พวกเรา3คน ขอลาไปก่อน
บ๊ายบายจ้า
สวัสดี